สวัสดีครับ เรือน้อย bananaboat นะครับ วันนี้จะมาทำการ reset ทู เอฟ เอ นะครับ ซึ่งเรือน้อยอ่ะได้เปลี่ยนมือถือใหม่ แล้วก็ไม่ได้ backup ไม่ได้ทำอะไรเอาไว้อะครับ แล้วพอมาเปิดอีกทีนึงอ่ะ Nicehash อ่ะมันก็ถามโค้ด ทู เอฟ เอ ซึ่งก็จะล็อกอินเข้าไม่ได้นะครับ ซึ่งเมื่อล็อกอินเข้าไม่ได้เนี่ย เราก็จะทำตามขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกเลยอ่ะเขาจะให้ส่ง e-mail ไปนะครับ ซึ่งในหัวข้อได้เขียนว่า reset ทู เอฟ เอ นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นที่อยู่ของที่จะส่งไป reset ทู เอฟ เอ ของ Nicehash นะครับ แล้วก็จะส่งเป็นรูป ซึ่งหน้าตรง แล้วก็มีบัตรประชาชน ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า Nicehash ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเวลา แล้วก็มีลายเซ็นของเราตบท้ายนะครับ เมื่อส่งไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีอีสัก สองสาม วันนะครับ เขาก็จะมี e-mail อะตอบกลับมาหาเรา แล้วก็จะเป็นคำถาม สาม ข้อนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นคำถามข้อที่หนึ่ง เขาก็จะถามว่าล็อกอินสำเร็จครั้งสุดท้ายอ่ะวันไหน แล้วก็ข้อที่สองนะครับ เมื่อกดลิงก์ตรงนี้แล้วเนี่ยครับ มันก็จะแสดงเป็น ไอ พี ในเครื่องของเรานะครับ แล้วข้อที่สามอ่ะก็คือเขาก็จะถามว่าเรามียอดเงินอยู่ในบัญชีอ่ะเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ทางเรือน้อยนะครับ ได้ตอบคำถามไปว่าในข้อที่หนึ่งเขาถามว่าล็อกอินสำเร็จครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เรือน้อยก็ได้ตอบไปว่าล็อกอินเนี่ยครั้งสุดท้ายอ่ะในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับเพราะว่าเอ่อเรือน้อยอ่ะได้ทำโค้ดหายไปนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนมือถือใหม่ แล้วก็ไม่ได้เหมือนกับแบบว่าไม่ได้ backup เอาไว้อะครับ ข้อที่สองไอ้ที่กดลิงก์แล้วก็จะเป็น ไอ พี ขึ้นมานะครับ ข้อที่สามเขาก็จะถามว่ายอดเงินในบัญชีของเราอ่ะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ เมื่อเราส่งไปเสร็จแล้วนะครับ ก็ทาง Nicehash อ่ะเขาก็จะให้เราอ่ะเข้าไป disable ทู เอฟ เอ ก่อนนะครับ พอเมื่อไป disable เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งอีเมลอ่ะมาบอกเราให้แบบให้ทำการ enable อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะครับ ก็ให้กดเข้ามาในชื่อเรา แล้วก็ตรงสีเขียวนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Enable Two Factor Authentication นะครับ แล้วตรงเนี้ยเราก็จะเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งหรือว่าจะส่งไปในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปิดในแล้วก็เปิดกับอีกเครื่องหนึ่งให้เครื่องเราสแกนก็ได้นะครับ
อันนี้เป็นอีเมล ของที่ Nicehash อ่ะส่งมาบอกว่าให้เราอ่ะ enable นะครับ แล้วก็ส่งมาเป็น โอ ที พี ให้เราครับ
อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ